สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Subarashiii นะครับผมอ่ายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผม ก็ channel ของเราเนี่ยก็จะเป็น channel ที่เกี่ยวกับการบอกเล่าความรู้สึกหรือความคิดเห็นนะครับผมหลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์ หรือหนัง หรือจะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันต่างๆนะครับผมโดยที่การบอกเล่าความรู้สึกนี้เนี่ยจะเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของคนชอบดูหนังคนหนึงเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างใดนะครับผม อาจมีคำไม่สุภาพหรืออาจมีการ spoil เนื้อหาเล็กน้อยนะครับของตัวหนังนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณและความสมัครใจในการรับชมนะครับ อ่าแล้วมาพูดถึงประเด็นในวันนี้กันเลยนะครับผมเรื่องที่เราจะมาพูดกันเนี่ยก็คือหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Army of the Dead นะครับผม Army of the Dead นะครับผมก็โดยที่พูดถึงเนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยหลังจากที่ผมได้ดู trailer มาแล้วเนี่ยผมให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังที่มีความแปลกใหม่นะครับผมมีความน่าสนใจนะครับผมและแล้วก็รอที่จะวันเข้าฉายของทาง Netflix นะครับผมก็พอได้ดูนะครับผมหลังจากที่ได้ดูแล้วเนี่ยหนังเนี่ยมีความยาวประมาณ สองชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ค่อยได้มีความแตกต่างจากแตกต่างจากตอนที่ดู trailer สักเท่าไหร่นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมแอบหวังว่ามันจะมีความมีความเบื้องลึกเบื้องหลังมีความแปลกใหม่มากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีความพลิกสถานการณ์มากเท่าไหร่นะครับค่อนข้างเดินเรื่องไปในแบบเส้นตรงนะครับผมมีความยืดของเนื้อเรื่องแอบมีความน่าเบื่อเล็กน้อยด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากจะชอบเสพเนื้อเรื่องของซอมบี้มีความแปลกใหม่เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันยังไปไม่สุดนะครับอ่าเรามาดูที่เรื่องต่อไปกันเลยนะครับก็คือการถ่ายทอดความรู้สึกนะครับผมการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับผมการถ่ายทอดอารมณ์เนี่ยยังมีความเหมือนเหมือนพยายามจะดราม่าเหมือนมีความจะตลกปนกันนะครับแต่ก็มันก็เหมือนไปไม่สุดสักทางครับจะดราม่าก็อยู่ดีก็เปลี่ยนอารมณ์คนดูนึกจะดราม่าก็ดราม่าโอเคบทฮาบทขำเนี่ยมันก็ยังพอมีแบบเออช่วยบ้างเล็กน้อยแต่ก็มันก็ยังรู้สึกว่าถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ได้ได้ไม่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็การถ่ายทอดอารมณ์เนี่ยการการเล่นของตัวละครเนี่ยมันก็ยังไปได้ไม่ค่อยดีสักมากสักทีเดียวแม้แต่ตัวซอมบี้เองนะครับตัวซอมบี้เองเนี่ยก็ยังถ่ายทอดอารมณ์ความเป็นซอมบี้ออกมาได้ไม่ค่อยจะดีนักนะครับผมยังรู้สึกว่ามันยังเก้ๆกังๆนะครับผมอ่าเอามาดูที่ข้อต่อไปกันเลยก็คือภาพแสงสีเสียงก็หนังสมัยใหม่ครับภาพแสงสีเสียงก็ค่อนข้างทำทำได้โอเคอยู่แล้วค่อนข้างดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับผมค่อนข้างดีอยู่เลยแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ามีบางจุดที่มันยังติดๆขัดๆมันยังมีความเผาเล็กน้อยนะครับผมมันยังเอฟเฟกต์มันยังเอ๊ะมันมันน่าจะต้อง มันน่าจะต้องเนียนกว่านี้นะ อะไรแบบนี้ครับ ก็ถือว่า กลางๆแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูที่ความ สมเหตุสมผลนะครับ ของหนังนะครับ ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่ผมเนี่ย ให้ความสำคัญมากๆเลย ความสมเหตุสมผลของหนังเนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไรที่ทำให้คนดูเนี่ย เข้าถึงอารมณ์ เช่น มันไม่เอ๊ะ มันไม่เอ๊ะกับ เอ๊ะ ฉากนี้มันอะไรวะ เอ๊ะ ฉากนี้มันอะไรวะ ซึ่งหนังเรื่องนี้มันมีความแบบ ความไม่สมเหตุสมผลอยู่ค่อนข้างหลายจุดนะครับผม ซึ่งมันทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยแบบสงสัยในแต่ละฉากตั้งข้อมันเหมือนแบบหนังจะพยายามจะให้เราคิดเอาเองเหรอ หรือแบบว่าให้เราตั้งข้อสมมุติเอาเองเหรอ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นจุดที่มีความสำคัญแล้วหนังเรื่องนี้มันมี ความไม่สมเหตุสมผลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม พอดูจบเนี่ยผมยังรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้ว พวกมึงจะเข้าไปทำไมวะ เข้าไปแล้ว มันไม่เห็นได้อะไรเลยวะ สรุปว่าจะเข้าไปเอาสิ่งนี้ เพื่ออะไรนะครับผมก็ลองไปหาดูแล้วกันครับ แล้วก็ลองมาบอกความรู้สึกเหมือนกับผมแล้วกันว่า เอ๊ะ มัน มันเป็นอย่างที่ผม คิดไหม หรือว่ามีคิดแตกต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูที่หัวข้อสุดท้ายก็คือ เอ่อ ผมจะให้ความสนุกความสนุกโดยรวมนะครับผมของหนังเรื่องนี้เนี่ยให้เป็นเกรดละกัน A B C D นะครับผมความสนุกโดยรวมเนี่ย ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันยังมี จุดความสนุกที่ มันยังไปไม่สุดนะครับดราม่าไหมก็ดราม่าไม่สุดนะครับการถ่ายทอดอารมณ์ ขำไหมก็ขำครึ่งกลางๆนะครับครึ่งกลางๆบ้างเหมือนจะขำไม่ขำบ้างนะครับ แล้วก็ความสนุกของหนังเอฟเฟกต์การต่อสู้นะครับการยิงกันก็ยิงซอมบี้ก็โอเคแล้วกันครับก็มันมัน มันไปได้มากกว่านี้ครับหนังซอมบี้ครับการวิ่งของซอมบี้เองการยิงเองมันก็ยังดูแบบแปลกๆนะครับ ก็คะแนนโดยรวมผมก็ให้เป็น เป็น C แล้วกันครับนะครับก็ ให้เป็น C นะครับก็ดูเอาสนุกได้นะครับพอโอเคนะครับผม ให้เป็น C นะครับก็ ขอย้ำอีกครั้งครับขอย้ำอีกครั้งนี่ก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกและความคิดเห็น ของผมนะครับส่วนตัวเพียงเท่านั้นนะครับผม หรือไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อยากที่จะแลกเปลี่ยนความคิดนะครับก็สามารถโพสต์ได้เลยใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากช่อง Subarashiii ของเราไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ